เตรียมตัวแล้ว เดี๋ยวจะออกไปชมวิวข้างนอก จะออกไปเดินเล่นครับ จะไปดูร้านกีฬาที่โอซาก้าครับ ว่ามีร้านไหนน่าสนใจบ้างนะครับ เตรียมตัวพร้อมมากเลยดูผมดิ ไป ลุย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 ป้ายยากันดีกว่า เดี๋ยวกำลังเดินไปที่ร้านกีฬานะครับ เดี๋ยวพาไปช้อปปิ้งกัน ตอนนี้อยู่ที่ใต้สถานีโอซาก้านะครับ เดินข้างบนมันฝนตกแล้วก็หนาวด้วย นี่อยู่กับน้องอ้น Mizuno
หนาวมาก
หนาวมากอะ โคตรหนาวเลยไม่ไหวแล้ว ดูบรรยากาศหน่อย คนเดินพลุกพล่านดีครับ
วันไหนไม่มา มาวันฝนตกสบาย
เดี๋ยวเราจะไปทางนี้ Department Store นี้ออกนี้ดีกว่าไอ้ยา มองไม่เห็น ถึงแล้ว ถึงแล้ว Mizuno ตอนนี้เราอยู่ที่โอซาก้านะครับ อยู่ที่ช็อปของ Mizuno นะครับเพื่อนๆ มาดูรองเท้ากันว่ามีที่เนี่ยเนี่ยที่ญี่ปุ่นนะครับ ต้นตำรับของแบรนด์ Mizuno เนี่ย มีรองเท้าอะไรที่น่าสนใจบ้างนะครับ มาดูกันตรงนี้ เริ่มต้น นี่ คา เอ่อ
書き初め。
คากิ คากิโซนิ
書きぞ
โซ
ぞ
โจ
め。
เดี๋ยวฟังภาษาญี่ปุ่นชัดๆ please
書き初め。
คากิโซเมะ
書き初め。
คากิโซเมะ พี บี Pack ทางนี้ คากิโซเมะ Rebellion Pro ถ้าเพื่อนๆดูตรงนี้จะหารองเท้าไม่เจอ เมื่อกี้ผมก็หารองเท้าไม่เจอเหมือนกัน Rebellion Pro นะครับ มี Rebellion Flash ด้วย นี่คู่นี้ยังไม่เข้าไทยใช่ไหมอ้นเข้ายังยังไม่เข้า
ยังครับ
สีนี้นะ แล้วก็มี Rebellion Sonic เข้ายัง
ไม่เข้าครับ
ยังไม่เข้า และเนี่ย
เข้าแล้วครับ
Rider ยี่สิบหกเข้าแล้วใช่ไหม
เข้าแล้วครับ ครับ
อ่า นี่ คากิโซเนโซมิ
染め。Yeah.
คากิโซเมะแพ็คแล้วก็มี Rebellion Pro สีนี้ผู้ชาย สีนี้ผู้หญิง อันนี้ก็เข้าไทยปะ
ไม่เข้าครับ
ไม่เข้าเหมือนกัน ข้ามไปสีหน้าเลย
ใช่ครับ
แล้วก็มีสีส้ม นี่ของผู้ชาย นี่ของผู้หญิงครับ เข้ามาใกล้ๆหน่อย เข้ามาใกล้ๆหน่อย นี่จะได้เห็นชัดๆ นี่ ใกล้ๆหน่อย Sonic Sonic อ่า ผมชอบตรงนี้มาก คือตรงนี้เนี่ยดีอย่างหนึ่งนะครับ ที่เขาจะบอกเลยว่า Intermediate คือ sub สี่ วิ่งให้แบบจบภายในมาราธอนจบต่ำกว่า สี่ ชั่วโมง แล้วถ้าเกิดเป็นแบบ beginner ก็จะเป็นแบบ sub สี่จุดห้า ทาง Mizuno เขาจะบอกไว้เลยครับว่ารองเท้ารุ่นไหนที่มันเหมาะกับเรานะครับ ถ้าเราจะเอ่อเป็นคนเริ่มต้นวิ่งก็อาจจะมาเลนนี้แบบนี้นะ Rider Rider เป็นเป็นซีรีส์ประจำนะครับ สวยอีกนี่ตรงนี้นี่ก็เข้าไทยเข้าไทยนะ อันนี้ก็มีในไทยแล้วอัลตร้านี่ผมก็รีวิวไปแล้ว
ใช่ ใช่ใช่ครับ ตรงนี้รู้สึกจะเข้าไทยหมดเลยครับ
มีสกายไงอ๋อสกายเข้าไทยแต่บางสีเออสกายเข้าไทยแต่บางสีนะครับ
เข้าไทยคนบางสีครับ สีสีเทาสีเทาเข้า
นี่เหรอเข้าไทยใช่ไหม
ครับ ครับแล้วก็
มันมีสกายกับสกายไรส์อ่ะ
อ่าสกายไลท์ก็เข้าไทยครับ
เออโอ้ยผมยังไม่รู้เลยว่าต่างยังไงเลยอ่ะมาดูตรงนี้ก่อนมาอันนี้เป็น accessory ของนักวิ่งนะครับโอ้ยเยอะเหมือนกันเลยนะเนี่ยหมวกผ้าพันคอต้องให้ Mizuno ไทยเอาเข้าไปขายเยอะๆแล้วล่ะครับอ่ะดูตรงนี้ ตรงนี้เป็น Advanced Sub สาม และรองเท้าที่ผมตามหาอยู่ก็คือคู่นี้ อยากเจอตัวจริงมานานแล้ว Wave Duel Pro รองเท้าที่ถูกตัดส้นออกไป นี่แบบนี้นะครับเพื่อนๆ นี่เป็นสีใหม่ด้วยนะเนี่ย โอ้โห สวยสวยสวย แล้วก็มี Wave Duel Pro คิว ที อาร์ คือจะส้นหายไปอีก หนักกว่าเดิมอีก บางกว่าเดิมด้วยนะครับ เป็นรองการดีไซน์รองเท้าที่แปลกมาก ที่มันยืดมันตั้งได้พอดีเลยอะดูดิ ตั้งได้พอดีเป๊ะเลย วัดมาแล้ว เอาไม่ได้ ต้องเอานี้คำไว้ แล้วก็อันนี้ผมก็ชอบ Emperor Made in Japan ความเจ๋งของมันคือ Made in Japan นี่แหละครับ นี่ Made in Japan นะครับ Japan Craft อันนี้ผมก็เคยรีวิวเหมือนกันนะฮะเพื่อนๆครับ ใครที่ชอบสายซิ่งน้ำหนักเบา เน้นความสะท้าน อยากรู้สึกถึงพื้นถนนอย่างเต็มที่ต้องคู่นี้นะอ่ะประมาณนี้นะครับ อยู่ที่ช็อป Mizuno นะครับ ญี่ปุ่นครับ เรามางานโอซาก้ามาราธอน แล้วเราจะไม่มาดูคอลเลกชันของโอซาก้ามาราธอนได้อย่างไร ตอนนี้เราอยู่ที่ Mizuno นะครับน่าและด้านหน้าผมนี่คือคอลเลกชันของโอซาก้ามาราธอนไม่ว่าจะเป็นเสื้อดูเสื้อ ปีนี้ สองพันยี่สิบสาม นี่เลย ทางนี้ทางนี้ทางนี้นี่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 เสื้อหลายสี เสื้อสีขาวก็มี สีดำ
สีดำเป็นรูท
ดำเป็น route ก็เป็น route หมดทุกเส้นนะ
อืม
มาคุยใกล้จะได้เห็น route เนี่ยเริ่มต้นจากโอซาก้าตรงนี้ แล้วก็วิ่งผ่านมาที่ อันนี้ผมไม่รู้เหมือนกันอะไรไม่รู้อะชูโอโคไคโด ห้ากิโล แล้วก็ผ่าน น่าจะเป็นสถานที่สำคัญสำคัญของเมืองโอซาก้านะครับ มาที่โอซาก้าโดม ตรงนี้ ยี่สิบ ยี่สิบห้า โอ้นั่นก็วนวนวนรอบเมืองเลยนะ เอ๊ะ ตรงนี้น่าจะเป็นที่เรายืนอยู่ใช่ไหม
ใช่ <laughs> ไม่ใช่เป็นโลโก้บริษัทยี่ห้อครับ
ใช่ป่ะ ไม่ใช่เหรอ เอาเหรอ
ใช่
แล้วบริษัทเขาอยู่ตรงนี้ไม่ใช่เหรอ
ไม่แน่ใจ
ไม่รู้เหมือนกันนะ <laughs> โอเค อ่ะ แล้วก็มาจบที่โอซาก้ามาราธอน เอ้ย โอซาก้า มาจบที่โอซาก้า
คาโซ
Castle สี่สิบสองกิโลครับ อ่า นี่ route ก็เป็นประมาณนี้นะครับ ตรงนี้ก็จะมีของนี่ผ้า ผ้าด้วย
ผ้าขนหนู
อ่า ซื้อกลับไปแจกดีกว่า เดี๋ยวมา เดี๋ยวผมคิดกิจกรรมแจกกัน สวยสวยสวย โอ้ นอกเหนือจากเขามีเสื้อแบบแบบนี้ด้วยอ่ะ
แฟนซีหน่อย
เออ เสื้อแบบไม่ได้เป็น race race course ก็เป็นเสื้อแบบ เอาไว้ใส่เล่น ๆ ก็ได้นะครับโอซาก้ามาราธอน making rainbow together ลำบากแล้ว ต้องพับเก็บเลย ลำบากแล้วลำบากแล้ว
ไม่เป็นไร
เอ้ยสวยสวย
พี่เขาบอกว่าไม่เป็นไร
นี่ สวยไหมเอ้ยสวยนะ ซื้อไปฝากแฟนๆดีกว่า ซื้อไปฝากเพื่อนๆคอลเลกชันโอซาก้ามาราธอนครับ ไปดูต่อดูอะไรดีอันนี้มีผ้าผ้า นี่เป็นผ้าเช็ดหน้าเมื่อกี้ผ้าเช็ดตัว นี่ผ้าเช็ดหน้า อ่า นี่ไง
สีฟ้าสวยนะ สีฟ้าตัวนี้
นี่ไงผ้าเช็ดหน้าอ๋อนี่มีปลอกแขน ปลอกแขน นี่มีเสื้อแบบ Elite ผ้าบางๆเลยนะครับ เต็มเลย เฮ้ยเจ๋ง แล้วนี่ตัวหนึ่งไม่ใช่ถูกๆนะ เก้าพันหกร้อยแปดสิบ เยน ตัวหนึ่ง สองพัน กว่าบาท เนี่ย ผ้าบางๆ อ่ะ ใครชอบนุ่งสั้น ได้เวลาของคุณแล้วครับ น่าจะสัก สอง นิ้วมั้ง สั้นมาก ผมไม่กล้าใส่อ่ะ เจ็ดพันห้าร้อยเก้าสิบ เยนครับ โอ้โห มาที่นี่ก็ครบเลยนะ
โอ้ดีมาก จับจับรู้เลยว่าดี
ใช่ นี่คือเทคโนโลยี BioGear <coughs> ผมจำได้ว่าก่อนหน้านี้เคยเข้ามาขายมีขายในเมืองไทยนะครับ แต่ตอนนี้ก็หายไป <laughs> ต้องไปตาม Mizuno Thailand ให้กลับมาขายอีกรอบหนึ่ง ตัวหนึ่งก็ หนึ่งหมื่นสี่พันสามร้อย เยนก็ประมาณเกือบห้า สี่พันกว่า สี่พัน กว่า BioGear Sonic Evolution มันจะเป็นแบบนี้เลย ใส่มาจะเป็นแบบนี้เลย รัดกล้ามเนื้อนะฮะ สวย มีเสื้อกันลม เสื้อกันลม นี่นี่เขาสาธิตวิธีใส่ด้วยเห็นป่ะ สาธิตวิธีใส่ขั้นที่หนึ่งก็คือคุณต้องใส่ขาเข้าไปก่อน ใส่ขาให้เรียบร้อยก่อนแล้วค่อยๆยกขึ้น ยกขึ้น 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 แล้วก็ยกตรงสะโพกขึ้นเป็นครั้งสุดท้าย แล้วก็ขยับให้เข้าที่เข้าทาง ใส่ขาก่อนให้เรียบร้อยก่อน แล้วก็ยกส้นขึ้นไป ยกก้นขึ้นไปแบบนี้นะครับ การใส่ไบโอเกีย เรารู้แล้วว่าทำไมราคามันแพง เพราะมัน made in Japan นี่เอง นี่ made in Japan นะครับ ตัวนี้ไม่ได้เป็น made in Thailand นะครับ ไบโอเกียฮะ
อะไรที่ทำที่นี่
อะไรที่ทำที่นี่แพงหมดครับ อันนี้ว่าแพงแล้วนะ อันนี้แพงกว่า อันนี้ตัวละเกือบ หกพัน กว่าบาท หมื่นหมื่นเก้าพันแปดร้อยเยน ตัวละ หกพัน นะครับ พี่น้อง นี่ ผมชอบอันนี้มากเลย อันนี้ Cooling Neck อันนี้น่าไปใช้ที่บ้านเราได้นะครับ เพราะว่าพอเราพรมน้ำไปที่ด้านหลังจุดบริเวณตรงนี้ท้ายทอยเราอะครับ แล้วว่าผูกเอาไว้นะ แล้วก็ลมผ่านปุ๊บหลังคอเราก็จะเย็น ใครที่พวกวิ่งอัลตร้านะ ผมว่าสบายเลย วิ่งกลางแดดก็มีเนี่ยปิดหลังไว้นะ แล้วก็ตรงนี้ก็ปิดหน้าไปนิดนึงจะได้ไม่ดำ <laughs> ใส่หมวกปิดหน้าเหลือแต่ตา อันนี้น่าสนใจมากครับ Mizuno Thailand เอาเข้าไปขายสิ เอาเข้าไปขายเลย เนี่ยมาป้ายยาสุดๆแล้วเนี่ย ผ้าพันคอนี่บ้านเราคงจะไม่ค่อยได้ใช้เพราะเราร้อนอยู่แล้ว ตอนนี้อยู่ที่บริเวณ Custom Studio นะครับ เราบอกว่าเราอยากจะใส่รองเท้าวิ่ง น้องเขาจะส่งเอามาให้ดูว่ามันมีรองเท้ารุ่นไหนที่สามารถออเดอร์ได้บ้าง ครับ ญี่ปุ่นล้วนฮะ
えーと、
This is for track and field.
Running shoes
Running shoes. Track and field or road road running shoe. Road shoe.
の、えー、
Translate
えーと。
ถ้าเป็นเป็น Google Chrome มันจะได้
อ๋อ กูกูกูสร้างความลำบากให้น้อง
พี่กำลัง
ตายแล้ว ผมมาสร้างความลำบากให้น้องเขาหรือเปล่าครับ
One type, two type. One ta one type、あれ
โอ้ฟังฟัง
นี่
ทั้งช็อปต้องมาดูดูพี่ปออยู่นะ
เป็น running shoe จะมีอยู่สองโมเดล
フードしかないよ。ああ、ああ。
ขั้น
This, this, this type or this type.
อ๋อ
Select.
อ๋อ outsole
Outsole, outsole, そうそうそう。うん。
select outsole
で、upper、
upper
upper
upper、
อ่าโอเค
upper and color, this color, え、え、color,
color of upper
うん、upper color。
โอเค อ่าฮะอ่าฮะ and
で、line color。
and line line
ตา
あ、
line
โลโก้
あるいはライン、あ、あ、
อ๋อ logo logo color
あ、カラ
อ่าโอเค
ー。いろいろね。
อ่าฮะ
あ、同じ、あ
and next one is
เชือก อันล่างสุด
Color。
And next.
これは shoelace。
อ๋อ
紐。
Shoelace.
紐。
โอเค โอเค
うん。This type
เขาเอาคืนมาให้พี่ดูแล้ว
อ๋อ
が選べますよ。Select おえ original え original なんじゃないの？ Only one model。
Only one model for me.
うん、言い言い過ぎか。 Order model。
Order mode.
อ๋อทำได้ทำทำได้อันเดียวครับเป็นรุ่น original
อ๋อ
オリジナル。う
อ๋อ โอเค
ん。で、
อ๋อ นี่
another sole。
Speed Racer
うん。Another sole。あらあら。This sole type, one, two,
อ่าฮะ
three.
อ๋อฮะ อันนี้เป็น Speed Racer.
うん。
Can I can I can I see it?
This type.
อ๋อ Can I see?
うん、もう、持ってきて。十分十分十分合ってる合ってる。This type.
อ๋อ This type. โอเค
Sponge. で、this type.
G three Sole G three Sole Grip อ่า
Grip. うん。This type. クッション。
Cushion อ๋อ I see. อ๋อ I see.
OK?
Cushion with wave. Thank you. With wave.
パーフェクト。
อันนี้ก็มี
あでも最後は拍手や。
wave, a little wave. อืม
OK?
And select upper color.
Upper color、upper color ね。
อ่า
This
โอ้
color。
This color select เลย Which one
うん。
I like?
から、
And you can custom the the
ああ、あ、name、name、on, on name、うん。
uh, name อ่ะ name on it อ๋อ
On name、on name はね、
ก็ติดชื่อลงไปได้ด้วย
あ、ぶぶこれこれこれ。On name is 刺繍。
อันนี้อ่า
おい、これが入れる。
And
This color。
okay okay and how many days for finishing?
えー、one month。
One month?
いっかげつ。
So one month.
One month、うん。
อืมฮึอืมฮึอืม Okay, thank you so much.
ありがとうございます。
ありがとうございます。
はい。
ありがとう。นี่ออเดอร์ได้ด้วยนะที่นี่ เจ๋ง